สวัสดีครับ ผม taokaeyai นะครับ วันนี้จะพามารู้จักเกี่ยวกับพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นใหม่นะครับ รุ่น วอลเล็ต สบม เป็นครั้งแรกกับ วอลเล็ต สบม สะดวกง่ายไม่ต้องไปสาขานะครับ สามารถซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง หน่วยละ 1 บาท ซื้อได้ผ่านทางแอปเป๋าตังนะครับผม รายละเอียดเป็นไงมาดูกัน ในส่วนของการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่น วอลเล็ต สบม ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 นะครับ จะมีอายุ 3 ปี วงเงินจำหน่ายไม่เกิน 200 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยจะเป็นอัตราคงที่นะครับร้อยละ 1.70 ระยะเวลาลงทะเบียนก็ตั้งแต่ 19 มิถุนายน 2563 เป็นต้นไป โดยจะเปิดจำหน่ายระหว่างวันที่ 24 มิถุนายนนี้ ถึง 14 สิงหาคม 2563 วงเงินซื้อต่อรายขั้นต่ำ 100 บาท ซื้อเพิ่มครั้งละ 100 บาท สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนครั้งในการเข้าซื้อ ผู้มีสิทธิ์ซื้อในตลาดแรกนะครับ ก็คือบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองก่อนการซื้อพันธบัตร ณ สาขาของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ในการขายโอนกรรมสิทธิ์ออกใบค้ำประกัน สามารถดำเนินการผ่าน วอลเล็ต สบม ได้ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับ การชำระเงินและหลักฐานการชำระเงิน ก็ชำระเงินผ่าน วอลเล็ต และได้รับหลักฐานการทำรายการตามรูปแบบที่ วอลเล็ต กำหนด การจ่ายดอกเบี้ย จะจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 งวดผ่าน วอลเล็ต สบม ในวันที่ 24 มิถุนายน และวันที่ 24 ธันวาคมของทุกปี วันครบอายุถ่ายถอน ก็คือวันที่ 24 มิถุนายน 2566 โดยช่องทางการจำหน่ายก็คือ วอลเล็ต สบม ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะครับ คำเตือน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจในลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ในหน้าเว็บนี้ก็จะมีหนังสือชี้ชวนให้ดาวน์โหลดไปอ่านกันนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้เป๋าตัง นี่นะครับหนังสือชี้ชวนของกระทรวงการคลังนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รุ่น วอลเล็ต สบม ในปีงบประมาณ 2513 นะครับ ใครสนใจก็มาดาวน์โหลดไปอ่านกันได้เลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ก็จะมีทั้ง Android และ iOS นะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ หน้าตาจะเป็นไอคอนสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Wallet สบม นะครับ ก็สามารถเริ่มดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนนะครับ และเริ่มซื้อพันธบัตรได้ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2563 นะครับผม มาดูวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังและวิธีการซื้อกันนะครับ ในส่วนของ Wallet สบม ลงทุนในพันธบัตรหน่วยละบาทนะครับ สามารถสมัครออนไลน์โดยใช้บัตรประชาชน ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนและสแกนใบหน้าเพื่อเปิด Wallet ลงทุนง่ายในพันธบัตรออมทรัพย์หน่วยละ 1 บาท ซึ่งซื้อขั้นต่ำได้เพียง 100 บาทเท่านั้น อายุ 15 ปีขึ้นไปก็สามารถลงทุนได้นะครับ ผลตอบแทนสูงพร้อมความมั่นคงสูงสุด รับดอกเบี้ยเข้าวอลเล็ตทันทีปีละ 2 ครั้ง ดูข้อมูลซื้อพันธบัตรได้ในแอปเป๋าตังได้ทันที เรียกดูข้อมูลพันธบัตรที่ถืออยู่ผ่านเมนูพันธบัตรของฉัน ใครที่สนใจนะครับก็ต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะครับ โดยจะรองรับโทรศัพท์ที่ใช้ Android 5.0 ขึ้นไปและ iPhone ที่มี iOS 9.0 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เมื่อเปิดแอปมานะครับ ถ้าเป็น iPhone นะครับก็จะเป็นด้านซ้ายมือนะครับ จะมีให้เลือก Get นะครับ ก็เลือก Get ไป ถ้าเป็น Android ก็เลือกการติดตั้งนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไป ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ ตามรูปเลยจากซ้ายไปขวา รูปแรกเลยให้ใส่เบอร์มือถือนะครับ รูปที่ 2 ก็ให้ยืนยัน OTP 6 หลักนะครับ ที่จะได้รับ SMS ไปตามเบอร์ที่เรากรอกนะครับ รูปที่ 3 กดเลือกยอมรับเงื่อนไขและการใช้บริการและกดตกลง รูปต่อมาระบุ PIN เป็นตัวเลข 6 หลักนะครับ แล้วก็จดไว้ด้วยนะครับ อย่าลืม เพราะเป็นรหัสที่ต้องใช้ในการทำรายการทุกครั้งนะครับ เมื่อตั้งแล้วก็ต้องมายืนยัน 6 หลักอีกทีนึงนะครับ เป็นการ confirm เสร็จแล้วรูปสุดท้ายหน้าจอผูกบัญชีเพื่อใช้งาน สามารถผูกบัญชีหรือเปิด Wallet ได้จากหน้านี้เลยนะครับ วิธีการลงทะเบียนเปิด Wallet สบม ตามรูปนะครับ เลือกเมนูที่ 3 นะครับ Wallet สบม สำหรับลูกค้าที่ใช้เป๋าตังอยู่แล้วนะครับ กดเปิดเป๋าตังและเลือก Wallet สบม ได้เลยนะครับ หน้าแนะนำจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เลือก Wallet สบม ทีนี้ก็จะมีให้สแกนบัตรประชาชนนะครับ โดยวางบัตรภายในกรอบที่กำหนด ควรเห็นหน้าบัตรครบถ้วนชัดเจนและมีแสงสว่างที่เหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลบัตรประชาชนและเลือกยืนยัน ขั้นตอนต่อไปก็สแกนใบหน้านะครับ ก็จะมีกล้องเปิดออกมาก็สแกนใบหน้าของเราภายในกรอบที่กำหนด อย่าลืมนะครับควรเลือกที่แสงสว่างๆนะครับ จะได้เห็นหน้าเราชัดๆ เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลการติดต่อ และข้อมูลการทำงานรายละเอียดต่างๆนะครับ เบอร์โทรศัพท์จะเป็นเบอร์ที่ผูกกับเป๋าตังโดยจะไม่สามารถแก้ไขได้ เสร็จแล้วก็กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS ตามเบอร์ที่ได้ลงทะเบียนไว้อีกทีนึงนะครับ จากนั้นระบบก็กำลังตรวจสอบข้อมูล หากตรวจสอบเสร็จทันทีจะขึ้นข้อความแจ้งผลการยืนยันตัวตนดังภาพนะครับ หากกดกลับหน้าหลัก แอปจะกลับไปยังหน้าผูกบัญชีเพื่อใช้งาน สามารถตรวจสอบผลได้โดยเลือก Wallet สบม อีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ หากตรวจสอบเสร็จสิ้นจะได้รับผลการตรวจสอบผ่านทางการแจ้งเตือน Notification ของโทรศัพท์นะครับ หากไม่ได้รับการแจ้งเตือน สามารถตรวจสอบด้วยตัวเองโดยกดที่ Wallet สบม อีกครั้งนะครับ ตามรูปเลย วิธีการลงทะเบียนนะครับ ในกรณีที่ผู้เยาว์อายุ 15 ปีบริบูรณ์ แต่ยังไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ กรณีตรวจสอบพบว่าลูกค้ามีอายุ 15 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ แอปจะแสดงหน้าจอแนะนำให้ลูกค้ายืนยันตัวตนที่สาขาธนาคารกรุงไทย ซึ่งต้องไปพร้อมกับผู้ปกครองนะครับ ภายใน 30 วันนับจากที่กรอก OTP ยืนยันการส่งข้อมูลแล้ว หน้าจอจะขึ้นตามภาพนะครับว่าสำหรับผู้เยาว์อายุ 15 ปีบริบูรณ์แต่ยังไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ ต้องไปยืนยันตัวที่สาขาธนาคารกรุงไทยนะครับ ภายใน 30 วัน โดยผู้ปกครองไปด้วยนะครับ โดยผู้เยาว์ต้องนำบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านไปพร้อมกับผู้ปกครองนะครับนำบัตรประชาชนของผู้ปกครองไปด้วย แล้วก็มีหนังสือให้ความยินยอมนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ไปเซ็นที่ธนาคารได้เลยนะครับ หากไม่ได้รับการยืนยันตัวตนที่สาขาภายใน 30 วันนะครับ ข้อมูลมันก็จะรีเซ็ตลูกค้าก็จะต้องทำการสมัครใหม่เลยนะครับ วิธีการลงทะเบียนในกรณีที่สแกนหน้าไม่ผ่าน 3 ครั้งนะครับ ลูกค้ายืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าไม่ผ่าน 3 ครั้งแอปก็จะแจ้งให้ลูกค้ายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ภายใน 30 วัน นับจากการกรอก OTP ยืนยันการส่งข้อมูลนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ ควรจะไปที่แสงสว่างๆให้มันสแกนได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นที่มืดมันก็จะอาจสแกนได้ไม่ชัดเจนนะครับทำให้เราต้องไปเสียเวลายืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเช่นกันนะครับ หากไม่ได้รับการยืนยันตัวตนภายใน 30 วัน มันก็จะรีเซ็ตและลูกค้าก็จะต้องทำการเริ่มต้นสมัครใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อตกลงกรณียืนยันตัวตนสำเร็จใช่ไหมครับ ก็ให้เลือกเมนู Wallet สบม นะครับ หลังจากที่ยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว ก็จะเข้ามาที่ให้อ่านเงื่อนไขรายละเอียดนะครับ ก็จากนั้นก็กดตกลง ก็จะเข้าสู่หน้าจอแนะนำการใช้งานเบื้องต้น และหน้าจอหลักของ Wallet สบม ในส่วนของการเติมเงินเข้า Wallet นะครับ เลือกปุ่มเติมเงิน รูปซ้ายนะครับ ด้านบนขวามือจะมีปุ่มเติมเงินอยู่นะครับ โดยขั้นตอนนี้นะครับ สามารถมีเงินหรือว่าเติมเงินเข้า Wallet สบม ได้สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทเท่านั้นนะครับ โดยการเติมเงินเข้า Wallet สบม จะสามารถดำเนินการได้จาก Mobile Banking ของธนาคารเท่านั้น ไม่รองรับการโอนเงินจาก e-wallet และช่องทางอื่นๆ เช่น สาขา โดยสามารถทำได้ 2 วิธีคือ เติมเงินโดยใช้เลขที่ Wallet สบม โดยกดปุ่มคัดลอกนะครับ ตามรูปเลข Wallet สบม 15 หลัก แล้วก็เปิดแอป Mobile Banking ของธนาคาร และเลือกใช้บริการโอนเงินพร้อมเพย์หรือว่าเติมเงินพร้อมเพย์ใส่เลข Wallet สบม 15 หลัก ในช่องกรอกเลขพร้อมเพย์แล้วก็ระบุจำนวนเงินตามที่ต้องการและทำรายการปกตินะครับ หรือว่าเติมเงินโดยใช้ QR Code กดบันทึกนะครับ ตามรูปด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเก็บภาพ QR Code ไว้ในมือถือ เสร็จแล้วก็เปิดแอป Mobile Banking ของธนาคารขึ้นมานะครับ กดปุ่มสแกน QR Code จากนั้นก็สแกน QR Code นี้และเลือกปุ่มรูปภาพในเมนูสแกนนะครับ เลือกรูปภาพ QR Code ที่บันทึกไว้เพื่อทำรายการต่อ 4. ระบุจำนวนเงินตามที่ต้องการและทำรายการได้ตามปกตินะครับ อย่าลืมนะครับ เติมเงินได้สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทเท่านั้น เมื่อเรามีเงินอยู่ในแอป Wallet แล้วนะครับ ก็เลือกปุ่มซื้อขายพันธบัตรนะครับ ตามรูปเลยซ้ายมือ เราก็จะมีรายชื่อพันธบัตร ให้เลือกพันธบัตรที่ต้องการซื้อนะครับ เสร็จแล้วก็ศึกษาและทำความเข้าใจข้อมูลพันธบัตรนี้ เสร็จแล้วก็ศึกษาและทำความเข้าใจข้อมูลพันธบัตร และกดเลือกในช่อง checkbox จากนั้นก็กดถัดไป ระบุจำนวนเงินที่จะซื้อโดยระบบจะคำนวณหน่วยลงทุนให้อัตโนมัติ โดยอิงตามราคาต่อหน่วยและปริมาณทวีคูณ เมื่อทำรายการเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องยืนยันการซื้อพันธบัตรด้วยรหัสพิน 6 หลักที่เราตั้งไว้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อเราตั้งรหัส 6 หลักแล้วก็จดไว้นะครับ อย่าลืม เมื่อทำรายการเสร็จก็จะมีข้อความยืนยันนะครับ ว่าทำรายการซื้อพันธบัตรสำเร็จก็ให้เลือกกับหน้าหลัก ทีนี้มาถึงขั้นตอนการโอนเงินออกจาก Wallet นะครับ โอนได้เฉพาะบัญชีธนาคารกรุงไทยของตนเองเท่านั้น เนื่องจากต้องตรวจสอบได้ว่า Citizen ID เดียวกับเจ้าของ Wallet นะครับ Citizen ID ก็คือเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ดูตามรูปก็คือเลือกเมนูโอนออกนะครับ เลือกโอนกรุงไทยระบุบัญชีตนเองเท่านั้น เสร็จแล้วก็ระบุเลขที่บัตรประชาชนของตนเองในกล่องพร้อมเพย์ในส่วนของคู่มือนะครับ ก็จะมีคำถามที่พบบ่อยนะครับ มีให้เราอ่านกันด้วย อย่างเช่น วอลเล็ต สบม คืออะไร กรณีไม่มีบัญชีกรุงไทยสามารถใช้งานแอปได้หรือไม่ คำตอบก็คือสามารถใช้งานแอปเป๋าตังรวมถึงสมัคร Wallet ได้นะครับ และอย่างเช่นคำถามที่ว่าสามารถขายคืนก่อนครบกำหนดได้หรือไม่ คำตอบก็คือจะสามารถขายในตลาดรองผ่าน วอลเล็ต สบม ได้หลังจากครบ 6 เดือนไปแล้ว ในส่วนของช่องทางการติดต่อลูกค้านะครับ หรือว่าถ้าใครมีคำถามต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อได้ที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ 02-265-8050 02-271-799 หรือว่ากรุงไทย Contact Center นะครับ ที่ 02-111-1111 นี่นะครับก็เป็นรายละเอียดของ วอลเล็ต สบม นะครับ เป็นพันธบัตรออมทรัพย์ ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์เข้าไปซื้อได้นะครับ โดยเริ่มเปิดจำหน่ายระหว่างวันที่ 24 มิถุนายน ถึง 14 สิงหาคม 2563 เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็รีบไปจับจองไปซื้อกันได้นะครับ วันนี้ taokaeyai นำข่าวมาฝากกันเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ